น้อมบูชาแด่พระรัตนตรัย พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ น้อมสักการะแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีในศีลกุศล ภาวนากุศล วิปัสสนากุศล กับท่านโยคาวจรผู้ประกอบความเพียรทุกท่าน หลายท่านก็ฟังบ่อยๆว่า เราทั้งหลายกำลัง มาเจริญสติ แต่ก็มีบางท่านที่ ยังงงอยู่ เจริญสตินะ สติอะไร สติอะไร สติแบบไหน ก็พูดย้ำให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง สติปัฏฐานสี่ คือสติที่ระลึกรู้ วนเวียน อยู่ในฐานทั้งสี่ บางคนเนี่ย วนอยู่แค่ฐานสอง จนเข้าใจผิดไปแล้วว่าเรามาเจริญสติปัฏฐานสอง ก็คือดูพองยุบ ดูนั่งถูก แล้วก็ดูเจ็บปวดเมื่อย สลับไปสลับมา ทำต่อเนื่องกันแค่นี้ ดูพองยุบนั่งถูก แล้วก็เจ็บปวดเมื่อย ดูพองยุบนั่งถูกก็เป็นกาย กายานุปัสสนา ดูเจ็บปวดเมื่อยชา ก็เป็นเวทนานุปัสสนา วนเวียนอยู่แค่นี้ ตลอดต่อเนื่องที่ผ่านมา จนเข้าใจผิดไปว่ามาจะเดินแค่สติปัฏฐานสอง พอเกิดอารมณ์ทางจิต จิตมีราคะ จิตปฏิฆะ จิตขัดเคือง จิตหงุดหงิด จิตกระวนกระวาย จิตเบื่อ จิตเซ็ง จิตงง ก็รู้สึกว่าทำไม่ได้ รู้สึกว่า ผิดทาง อยากจะหาวิธีแก้ จะแก้ยังไง จิตมีราคะจะแก้ยังไง จิตมีโทสะจะแก้ยังไง ไปหาวิธีแก้ โดยไม่ได้มอง โดยความเป็นรูปเป็นนาม เหมือนกับกาย เหมือนกับ เวทนา แต่มองเป็นมาร มองเป็นอุปสรรค นี่คืออาการของมิจฉาทิฏฐิ ที่เข้าใจว่า เรามาปฏิบัติสติปัฏฐานสอง ก็เน้นย้ำบ่อยๆว่าสติปัฏฐานสี่ จิตมีราคะ ก็เป็น ฐานจิตเอาไว้เจริญสติดู ตัวอารมณ์ ดูพองดูยุบอย่างไรก็ดูจิตที่มีราคะราคะหนอ ราคะหนอ พอใจหนอหลงหนอเหมือนกับดูพองยุบอ่ะนะ เพราะมันเป็นฐานของการเจริญสติฐานหนึ่งเรียกว่าฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน จะเบื่อจะเซ็ง จะท้อ ก็เป็นธรรมารมณ์ ที่มาปรุงแต่งจิตให้รู้สึกไปต่างๆนานาชอบบ้างไม่ชอบบ้างเบื่อบ้าง สับสนบ้าง มันก็เป็นสภาวะธรรมสภาวะจิต ก็เป็นฐานฐานหนึ่งที่เอาไว้กำหนดรู้เหมือนกับดูพองยุบนั่นแหละ เพราะสติปัฏฐานเราไม่ได้มีแค่หนึ่งแค่สองแค่สาม แต่พุทธเจ้าระบุไว้ว่าสติปัฏฐานสี่นะครับ ฉะนั้นความรู้สึกภายในจิต เป็นธรรมารมณ์ รู้สึกเบื่อรู้สึกท้อแท้รู้สึกผ่องใสบางครั้งผ่องใสนะ ถ้าเป็นขั้นสูงๆก็ผ่องใส แม้แต่ผ่องใสเนี่ยบางคนก็หลงอาการผ่องใส ก็เลยติดอุปาทาน รู้ไหมครับ อาการติดอุปาทานเป็นยังเวลาผ่องใสเป็นยังไง เวลาคลายจากบัลลังก์แล้วนะมันจะมีเย็นๆติดมานะโล่งๆติดออกมา หรือมีอาการเหมือนกับ มันแจ่มๆหรือว่าเย็นๆหรือว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างค้างออกมา แม้ว่าอารมณ์จะดีนะครับอารมณ์รู้สึกว่าโล่งเบาสบายมีความสุข ลืมดูโดยความเป็นรูปเป็นนาม แต่รู้สึกว่าเป็นของดี ก็เลยปล่อยให้มัน เสพไว้แล้วก็ออกมา มันก็มีเย็นค้างมีอาการ แปลกๆนะครับ การปฏิบัติสติปัฏฐานที่สมบูรณ์นะครับ เมื่อคลายบัลลังก์ขยับขาลุกขึ้นยืนนี่ มันต้องเหมือนกับเป็นคนมีกิเลสตามปกติ ใครที่ปฏิบัติภาวนา พอขยับขาออกลุกขึ้นยืนนี่รู้สึกว่ามันแจ่มขึ้นมารู้สึกว่ามันดีเนี่ยบรรลุขั้นนั้นขั้นนี้เนี่ย แสดงว่าติดอุปาทาน ผู้ปฏิบัติสติปัฏฐานที่สมบูรณ์นะครับ ตอนนั่งตอนเดินมันก็อัศจรรย์นะครับ มีอะไรเยอะแยะที่แปลกๆทั้งสุขทั้งทุกข์ แต่พอคลายบัลลังก์ลุกขึ้นยืนนะครับ ให้รู้สึกเป็นคนมีกิเลสธรรมดาคนหนึ่ง หากรู้ ไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะครับหากรู้สึกว่าเราปฏิบัติไม่ดี ไม่ค่อยสบอารมณ์หรือปฏิบัติดีโล่งเหมือนจะบรรลุนะถ้ารู้สึกทั้งสองอย่างนี้เนี่ยติดอุปาทานหมดเลย <laughs> ไม่ว่ารู้สึกยืนแล้วโล่งเบาสบายเหมือนจะบรรลุขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ค้างออกมาหรือรู้สึกว่าบัลลังก์นี้มันต้องแก้นั้นมันต้องแก้นี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ก็ติดเหมือนกันนะครับ ก็คือรูปนามมันคลายมันดับไปแล้วจิตปัจจุบัน ก็แค่รู้ว่ายืน ขณะยืนแค่รู้ว่ายืนนะครับ หากขณะยืนแล้วจิตยัง ค้างกับตัวอารมณ์ตอนนั่งอยู่ หรือจิตขณะยืน ค้างกับตัวอารมณ์ตอนเดินอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เดินไม่ใช่นั่งมันยืน ฉะนั้นรู้ว่ายืนจิต รู้ปัจจุบัน เท่านี้พอ แต่ถ้ายังมีความรู้สึกค้างออกมา แสดงว่า เรายังเก็บไม่หมดนะครับเก็บไม่หมด พองยุบทำได้สบายๆปวดเมื่อยชาทำได้สบายๆแต่พอเป็นอารมณ์จิตอารมณ์ธรรม กลับเข้าใจผิดนะครับเป็นมิจฉาทิฏฐิมองว่าเป็นสิ่งไม่ดีฉันไม่ชอบ ฉันไม่อยากจะมีราคะแต่ทำไมราคะมันยังมี ราคะมีก็เพราะว่ามีฉันนี่แหละ นะครับหากเป็นแค่รูปแค่นาม ราคะมันก็แค่ตัวอารมณ์รูปนามเอาไว้เจริญสติ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ต้องรังเกียจนะครับ คือพระพุทธเจ้าก็เตือนไว้แล้วนะครับว่าเวลากำหนดเนี่ย นะครับ อย่ากำหนดด้วยอภิชฌาและโทมนัสนะ เวลากำหนดครับ อภิชฌาคือเพ่ง ชอบอยากให้เป็นเยอะๆอยากให้พองยุบชัดอยากให้ชัด โทมนัส อันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีทำยังไงจะให้มันดับมันหาย อย่าให้ตกไปสองข้างนี้นะ คือดูรู้ตามที่เขาเป็นสภาพธรรมปัจจุบัน เป็นรูปเป็นนามเป็นตัวอารมณ์เอาไว้ฝึกสติ นะ ก็เน้นย้ำอย่างนี้ไว้ ก่อนจะจบตรงนี้ก็เพิ่มเติมนิดหนึ่งการเดินจงกรมนะครับ สำหรับผู้ปฏิบัติเกิน3 เดือนแล้วนะ ก็คงจะเดินถึงระยะที่5กันได้แล้ว ก็คือเราตัดยกส้นออกนะตัดยกส้นออก จังหวะแล้วก็มีแค่5นะครับ ส่วนที่เหลือค่อยซอยเอาจะเอา20จังหวะ30จังหวะ100จังหวะก็ซอยเอาแต่จังหวะอาการเดินนั้นนะครับในที่นี้ไม่มี สิ่งกีดขวาง มันก็เลยไม่ต้องย้ายเท้าแค่ย่างก็พอ ก็มีแค่5และการเดินจังหวะเดินจงกรม1 ก้าวแบ่งเป็น5ระยะนะครับหรือ6ระยะเนี่ย ตามหลักการที่ พระอรหันต์ครูบาอาจารย์ท่านระบุไว้เนี่ยมันไม่มีจังหวะ1 2 3 4นะครับ มันมี5เลยนะ ฉะนั้นใครที่ปฏิบัติเกิน3 เดือนแล้วนะครับ ให้รีบขึ้น5แต่ก็ เพื่อเป็นการปรับอินทรีย์นะ ก็เริ่มแต่1ก่อนนะครับแต่1แบบผ่านๆนะ1ก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอตัดออกนะครับใช่ว่าย่างหนอนะดูอาการจิตก่อนอยากย่างหนอย่างหนออยากย่างหนอย่างหนอ อยากยกหนอยกหนออยากเหยียบหนอเหยียบหนอ3ก็อยากยกหนอยกหนออยากย่างหนอย่างหนออยากเหยียบหนอเหยียบหนอดูอาการจิตไปด้วย เดินไปกลับ1เที่ยวพอแล้วก็ขึ้น2ขึ้น3พอขึ้น3นี่ให้สังเกตนะ เดินปกติไหมมีสั่นมีไหวมีตึงมี ตึงคอตึงหัวไหม ตอนที่3นะครับ มีสั่นมีเซ มีปวดมีเมื่อยมีตึงตึงไหล่ตึงคอตึงหัวไหม ถ้ามีอาการตึงอาการปวดอาการชาอาการสั่นอาการเซ ให้เดินแค่3ห้ามขึ้น4นะครับ1ไปกลับเที่ยวเดียว2ไปกลับเที่ยวเดียวเน้นที่3แล้วจังหวะที่3นี่ มีสั่นมีเซ มีตึงคอตึงหัวตึงไหล่มีอะไรผิดปกติในร่างกายไหม ก็ยืนดูอาการเดินดูอาการ ถ้ายืนแล้วหายก็เดิน ถ้ายืนแล้วไม่หายนะครับ คือ อาการที่ค้างนะครับยืนกันหมดจนหายแต่ถ้าเกิน10 นาทีแล้วยังไม่หาย ให้เดินดูอาการว่ายกหนอตึงหนอย่างหนอตึงหนอเหยียบหนอตึงหนอ ถ้ายืนกันหมดสัก10 นาทีแล้วมันไม่หายมันตึงไม่หาย หรือว่าปวดเมื่อยไม่หายนะ ให้เดินได้แต่ว่าเดินดูอาการ ยกหนอปวดหนอย่างหนอปวดหนอยกเว้นสั่นเซนะ ถ้าสั่นเซนี่ก็ต้อง ยืนจนปกติก่อน อาการปวดเมื่อยสั่นเซนะครับจังหวะที่3ต้องหาย จังหวะที่4ต้องไม่มีสั่นเซ ถ้ามีสั่นมีเซมี ตึงนะครับ ก็ให้เดินแค่3แต่4นี่เขาจะมีอาการแปลกๆมีร้อนเย็นนะครับร้อนเย็นคือมีอาการที่มันละเอียดนะครับ4เนี่ย เหนียวหนักนะเหนียวหนักหนืดนะสั่นไหวนะเหนียวหนักหนืด เหนียวเหนียวหนักหนักหนืดหนืดร้อนร้อนเย็นเย็นเนี่ย4นะ ยิ่งมียิ่งดีนะครับ4นี่ มีเหนียวมีหนืด แสดงว่าสมาธิ มีกำลัง นะครับ อาการเหนียวอาการหนักอาการหนืดอาการร้อนอาการเย็นนี่ มันมาด้วยสมาธินะครับฉะนั้นใครมีอาการแบบนี้จังหวะที่4ยิ่งดี แต่จะไม่ขึ้น5จนกว่าอาการทั้งหมดดับหมดก่อน แล้วก็ขึ้น5เวลาที่เหลือทั้งหมด5ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างนี้ ก็จะพัฒนาอินทรีย์ได้อย่างรวดเร็ว ก็คงจะพูดไม่มากนะครับ